สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ พี่น้องญาติพี่น้องที่ทำงานอยู่ต่างแดนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลก็ดี ไต้หวันก็ดีเกาหลีใต้ก็ดีนะครับ หรือพี่น้องที่อยู่ทำงาน อยู่ที่ซาอุก็ดีนะครับ พี่น้องชาวลาวด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิป อัปเดตสินค้านะครับของร้านแสนเจริญแทรคเตอร์ก็มีรถเข้ามาใหม่ นะครับก็อัปเดตให้พี่น้องที่สนใจนะครับ ได้มา ทดลองขับนะครับ คันแรกนะครับ ก็เป็น34แรงนะครับคูโบต้า34แรงคันนี้นะครับตะแกรงหน้าที่ปิดหม้อแบต ทางร้านสั่งให้แล้วนะครับทางร้านสั่งให้แล้วก็น่าจะเข้ามาประมาณวัน พรุ่งนี้นะครับก็จะใส่ให้นะครับ คันนี้นะครับเครื่องดีนะครับเครื่องดีเรามีรีวิวไปก่อนหน้านี้มีวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วนะครับเครื่องดีไม่มีไอนะครับเฟืองไม่มีหอนนะครับเกียร์ไม่มีหลุดไม่มีสะดุดนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ มีอุปกรณ์ให้1ชิ้นนะครับราคาอยู่ที่ 135,000 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับสำหรับคันนี้นะครับถ้าเกิดพี่น้องอยากได้อุปกรณ์ เพิ่มอีกนะครับก็คุยกันนะครับ ส่วนต่อไปนะครับคันนี้นะครับเป็นรถอีแตน เครื่อง11แรงตัวนูนนะครับเป็นเครื่อง11แรงตัวนูนนะครับ คานหน้านะครับคานหน้านี่คานหน้าเป็นของสี่ล้อกลางนะครับคานหน้าเป็นของสี่ล้อกลางเพลาท้ายเป็นเพลาอีซูเอลนะครับ มี slow ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ มี slow ด้วย นะครับอีกเกียร์กลางนะครับเกียร์กลางนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ของ น่าจะเป็นเกียร์ของ L นะครับครับตัวนี้ นะการ C หน้า4ทับด้วยหน้า3นะครับ ราคาคันนี้นะครับราคาสุดประหยัดนะครับเป็นคอกเหล็กนะครับเป็นข้อเหล็กไม่มีผุนะครับสำหรับคอกเหล็ก นะครับ ราคาสุดประหยัดนะครับคันนี้สเปคนี้ราคานี้อยู่ที่ 55,000 นะครับ สำหรับคันนี้ นะครับ คันนี้ 55,000 นะครับ ก็ถ้าเกิดพี่น้องสนใจ ก็สอบถามได้นะครับสำหรับคันนี้ ให้ทำสีให้ใหม่ก็คุยกันได้นะครับ 55,000 สำหรับคันนี้สเปคพร้อม นะครับสเปคพร้อมใช้งานนะครับ ไม่ต้องไปเพิ่มเติมอะไรนะครับต่อไปนะครับคันนี้นะครับ ก็เป็น ทำมาแล้ว 50% นะครับ มีเครื่องด้วยนะครับมีเครื่องด้วย ก็เป็นหัวรถบรรทุกนะครับ ยังไม่มีกระบะนะครับเพลาท้ายเป็นเพลาลอยนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ใหญ่นะครับเครื่องเป็นเครื่อง11แรงนะครับ คันนี้นะครับถ้าเกิดพี่น้อง ไม่เอาเครื่องนะครับไม่ทำกระบะ นะครับ ก็อยู่ที่ 48,000 นะครับถ้าเกิดรวมเครื่องรวมกระบะก็มาคุยกันนะครับสำหรับคันนี้ ถ้าเกิดทำเบ็ดเสร็จก็จะเป็นรถที่ใหญ่มากนะครับสำหรับคันนี้ดุดันนะครับ คันต่อไปนะครับคันนี้นะครับคันนี้เป็น อีแตน4ล้อนะครับเป็นเครื่อง11แรงนะครับเป็นเครื่อง11แรง คานหน้าเป็น คันซีตรงนะครับ เกียร์นะครับเป็นเกียร์5เกียร์นะครับเป็น5เกียร์5เกียร์ระบบ มีไดสตาร์ทด้วยนะครับคันนี้มีไดสตาร์ทนะครับมีไดสตาร์ท เป็นคอกไม้นะครับคอกไม้ทั้งคันเลยไม่มีผุนะครับสำหรับคอกไม้ไม่มีผุเลย นะครับ ชัดซีนะครับชัดซีหน้า4ทับด้วยหน้า3นะครับ เพลาท้าย ได้เป็นของอิซูซุนะครับ คันนี้ขายอยู่ที่ 65,000 นะครับคันนี้ 65,000 นะครับรถพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้ 65,000 นะครับมีเล่มทะเบียนให้พร้อม นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ต่อไปนะครับ คันนี้นะครับ คันนี้เป็นรถอีแตนซิ่งนะครับ เครื่อง11แรง เครื่อง9แรงครึ่งนะครับคันนี้เป็นเครื่อง9แรงครึ่งนะครับระบบพร้อมใช้งานนะครับ มีสโลปลายเกียร์ด้วยนะครับสโลปลายเกียร์คันซีไม่มีผุนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับรถพร้อมใช้งาน สภาพโดยทั่วไปก็อยู่ประมาณ 70% นะครับ พร้อมใช้งานนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ คันนี้ก็ขายอยู่ที่ 65,000 นะครับ 65,000 นะครับ พี่น้องชอบแบบไหนนะครับชอบแบบไหน ประเภทไหนนะครับ เอาไปใช้งานลักษณะไหนนะครับสอบถามได้ นะครับหรือจะมาลองขับได้นะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับรถพร้อมใช้งาน นะครับ ต่อไปเรามาดู โรตารี่กันหน่อยนะครับ อุปกรณ์อย่างอื่นนะครับ โรตารี่นะครับโรตารี่มีเข้ามาใหม่2ชิ้นนะครับ เข้ามาใหม่2ชิ้นนะครับราคาก็ ต่างกันไปนะครับ ตัวนี้เป็นโรตารี่สยามอินเวสเมนต์นะครับใบเต็มนะครับ นี่เป็นสยามอินเวสเมนต์ใบเต็ม1.60 เมตรนะครับ1.60 เมตร ฝาตู้แตกนะครับฝาตู้แตกโซ่ขาดนะครับพี่น้องต้องได้มีจุดแก้ไขที่ตรงฝาโซ่แล้วก็โซ่นะครับเปลี่ยนโซ่ใหม่ นะครับเปลี่ยนโซ่ใหม่ก็จบแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 18,500 บาท นะครับสำหรับตัวนี้ 18,500 บาท นะครับ สยามอินเพสเมนต์นะครับสยามอินเพสเมนต์ สำหรับรถไถไม่เกิน40แรงนะครับ ไล่ไปตั้งแต่28แรงขึ้นไปนะครับ28แรง30แรง35แรง34แรง36แรง40แรงนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นโรตารี่ของคูโบต้านะครับเป็น โรตารี่ตัวแรกนะครับของคูโบต้าที่นำมาขายนะครับตัวนี้ขายอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาทเท่านั้นเองนะครับไม่แพงนะครับ โรตารี่พร้อมใช้งานนะครับไม่มียอยนะครับโรตารี่ไม่มียอย นะครับ พี่น้อง สนใจก็ สอบถามได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับตัวนี้เป็นหางสยาม เป็นหางรถไถเดินตามนะครับเป็นหางรถไถเดินตามของบิ๊กจิ๋ว88โฉมใหม่นะครับสภาพโดยทั่วไปก็พร้อมใช้งานนะครับ ราคาก็เบาๆ 4,500 นะครับ 4,500 นะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นโรตารี่นอกนะครับตัวนี้ใบเต็มนะครับขายอยู่ที่ 9,500 นะครับสำหรับตัวนี้ ขายอยู่ที่ 9,500 นะครับ อุปกรณ์มีตามรูปนะครับยอยมีครึ่งเดียวนะครับ 9,500 นะครับ ตัวต่อไปนะครับ เป็นโรตารี่ตาช้าง RX 163นะครับตัวนี้ขายอยู่ที่ 25,000 นะครับถ้าเกิดให้ปรับสภาพใหม่ ปรับสภาพให้ทั้งตัวนี่ราคาอยู่ที่ 33,000 นะครับสำหรับตัวนี้ถ้าเกิดปรับสภาพให้ใหม่ 33,000 นะครับเปลี่ยนใบใหม่ให้หมดนะครับเปลี่ยนโซ่ใหม่ให้ 33,000 นะครับเปลี่ยนซีลให้ด้วย 33,000 นะครับสำหรับตัวนี้ พี่น้องท่านไหนที่สนใจโรตารี่นะครับ สอบถามมาได้เลยนะครับ 0807375199 นะครับสินค้าอยู่ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ส่วนผานพวนนะครับผานพวน เป็นผานใบ22ของตาช้างนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับ ก็สำหรับรถไถ34นะครับพี่น้องอยากได้อุปกรณ์ตัวไหนก็เลือกได้เลยนะครับ สำหรับ รถไถ34นะครับเลือกได้1ชิ้นนะครับเลือกได้1ชิ้น นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ รายการที่สินค้ายังเหลืออยู่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้ก็กำลังขึ้นนะครับ สำหรับคันนี้ก็กำลังขึ้นหัวอยู่นะครับ เป็นอีแตนเครื่องยนต์นะครับสำหรับคันนี้6ล้อ นะครับก็พี่น้องก็ คอยชมผลงานกันต่อไปนะครับสำหรับคันนี้ นะครับยางก็ยังมีเหลืออยู่นะครับยางก็ยังมีเหลืออยู่นะครับ ขอบ16 825ขอบ16 750ขอบ16นะครับราคาเส้นละ 1,250 บาทนะครับสำหรับยาง นะครับส่วนอีแตนคันนี้นะครับก็ ขึ้นสีให้ใหม่ทั้งคันนะครับ สำหรับลูกค้า พี่น้องชาวอำเภอนางรองนะครับ ก็ทางร้าน ให้ทางร้านทำสีให้ใหม่นะครับทางร้านก็จัด ให้นะครับ ทั้งคันนะครับขึ้นสีให้ทั้งคันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ สีทางร้านก็รับทำนะครับ พี่น้องท่านไหนที่มีรถอีแตนเก่านะครับ อยากให้ทางร้านทำสีให้ ก็มาคุยกันได้นะครับราคามิตรภาพนะครับราคามิตรภาพนะครับคันนี้ติดจองนะครับพอดีลูกค้าอยากให้ทำสีให้ใหม่ทางร้านก็เลยทำให้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากพี่น้องทุกท่านนะครับ พี่น้องที่ทำงานอยู่ต่างแดนก็เหมือนกันนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องท่านไหนที่ยังไม่ กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่น้องท่านไหนที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ แสนเจริญแทรคเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่กดติดตาม ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดกระดิ่งแสนเจริญแทรคเตอร์ขอกราบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ